อัปเดตตารางแล้วก็แผนการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือค่ะ ซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ สิบเจ็ด จังหวัดทั้งภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างกรชาวนาที่มีการปรับปรุงความเป็นเกษตรกรเรียบร้อยขึ้นสถานะว่าประชาคมดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะในส่วนของ สิบเจ็ด จังหวัดทางภาคเหนือมีจังหวัดอะไรบ้างที่จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน และวันนี้นะคะ อัปเดตแผนตารางการเบิกเงินหน้าเคาน์เตอร์ค่ะคุณผู้ชม หรือว่าการใช้บริการถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์ของทางธนาคารธกส ในหลายๆสาขานะคะ ทางภาคเหนือมาฝากคุณผู้ชมด้วย ส่วนใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สามารถนำบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของทางธนาคารธกสได้เลย ซึ่งเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคเหนือนะคะ วันนี้นันมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบค่ะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ ในส่วนของทางธนาคารธกสจะจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้แบบอัตโนมัติ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน พะเยา แพร่ แล้วก็จังหวัดน่านค่ะส่วนภาคเหนือตอนล่างก็จะมีกำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลกนะคะ สุโขทัย อุตรดิตถ์ แล้วก็อุทัยธานีค่ะ นอกจากแผนรวมทั่วประเทศที่ทางธนาคารธกสจะมีการ kick off จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วนะคะคุณผู้ชม และธกสในแต่ละพื้นที่นะคะ ก็มีแผนแยกย่อยออกมาอีกต่างหากนะคะ ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งเป็นแผนการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็เป็นแผนการรับเงินแล้วก็ถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ จากทางธนาคารธกสให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในแต่ละตำบลในแต่ละสาขาได้รับทราบ แล้วก็ให้เตรียมนะคะในส่วนของสมุดบัญชีเงินฝากบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้ว แต่ในส่วนของใครที่กดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สามารถกดเงินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแผนการจ่ายของภาคเหนือตอนบนนะคะ จะมีจังหวัดอะไรบ้าง ต้องบอกว่าอาจจะนำมาเรียนให้ทราบไม่ได้ทุกสาขานะคะคุณผู้ชม แต่จะนำเรียนให้ทราบเฉพาะสาขาที่มีตารางแล้วก็แผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมเท่านั้นเองค่ะ ส่วนตารางแล้วก็แผนการจ่ายนะคะ เราเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมที่ธกสสาขาจังหวัดเชียงรายสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็จะมีตำบลแม่ยาว สิบเจ็ด ธันวาคม ตำบลดอยยางค่ะ อ่า สิบแปด ธันวาคม ตำบลท่าสาย ตำบลรอบเวียง แล้วก็ตำบลเวียงนะคะ ส่วนใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม อยู่แล้ว ก็ไปกดได้นะคะ เงินสดได้ด้วยตนเองที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ โดยไม่ต้องมาเบิกเงินที่เคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเบิกเงินที่เคาน์เตอร์ต้องไปตามวันและเวลาดังกล่าวที่นำเรียนให้ทราบค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายสาขาย่อยวัดร่องขุนก็มีตารางการจ่ายเงินออกมาด้วยเช่นกัน แล้วก็เบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยเช่นกันนะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ตำบลป่าอ้อดอนชัยค่ะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ตำบลแม่กร วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ตำบลสันทราย แล้วก็ตำบลห้วยชมพูค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีธกส สาขาป่าแดดค่ะคุณผู้ชมมีตารางการจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมด้วยนะคะสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็การถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ตำบลป่าแดด วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ตำบลโรงช้าง แล้วก็สีโพเงิน วันที่ สิบแปด ธันวาคมก็จะมีตำบลป่าแงะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมตำบลสัมมะค่า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ตำบลตกค้างค่ะ จังหวัดพะเยาก็จะมีธกสสาขาสว่างอารมณ์นะคะ ที่อำเภอดอกคำใต้ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินกำหนดการแจกเงินนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวในช่วงวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมจะเป็นตำบลหนองหลวงค่ะ ตำบลสว่างอารมณ์ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็จะเป็นตำบลพลวงสองนาง วันที่ สิบแปด ธันวาคมก็จะเป็นตำบลบ่อยาง วันที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะเป็นตำบลไผ่เขียว ยี่สิบ ธันวาคมก็เป็นตำบลไผ่เขียวค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็เอาไปกดก่อนได้เลย โดยไม่ต้องรอไปเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะ คุณผู้ชมจังหวัดแพร่ก็มีตารางการจ่ายเงินออกมาด้วยเช่นกันนะคะแต่เป็นในส่วนของธกสธกสจังหวัดแพร่นะคะ เริ่มกันวันที่ สิบหก สิบหก ธันวาคมเป็นตำบลวังหงส์วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นตำบลน้ำชำวันที่ สิบแปด ธันวาคมเป็นตำบลแม่คำมี วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นตำบลแม่หลาย วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นตำบลห้วยม้า แล้วก็ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นตำบลห้วยม้าค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนา ถ้ากรณีใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็ไปกดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินสดด้วยตนเองที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ หากใครที่ไม่อยากจะไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ว่ามีความประสงค์อยากจะมาเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ของทางธนาคารธกสแต่ละสาขาก็เตรียมสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะคะเอาละค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินสำหรับในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะคะ แต่ว่าภาคเหนือตอนล่างตอนนี้กำลังติดตามตารางแล้วก็แผนการจ่ายเงินมาฝากคุณผู้ชมอยู่ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของทางภาคเหนือ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป การกระเป๋ารอการโอนเงินนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ